นี่ยับเข้ามาใกล้ๆ ยับเข้ามาใกล้ๆ มาเบิ่ง
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดหมก
เบิ่งอันนี้หมกปลาปึงใส่หน่อไม้ครับผม เขาเจ้าละเฮ็ดออดปอดแอดแปดดีดี เบิ่งแน่
โอ้ นี่ๆ แต่กินแท้
ล่ะ หมกใส่ใบหยังนี่ครับผม โอ้ย หมกใส่ใบบักอือ
แสดงว่ากินได้
ติ ก็กินได้ทั้งใบตั๊วเนาะ แนวหมกเนี่ย บ่แม่นหมกใส่ถุงพลาสติก หมกใส่ใบบักอือ นี่หมกแบบโบราณพะนะ พี่น้องทางอำนาจเจริญเขาเจ้าว่าเฮ็ดแบบโบราณสู่หมอลำบอยกินเลย โอ้ บ้านเฮาบ่มีเนาะ อุดรนี่บ่เคยเฮ็ดจังซี่เด้นี่ เขาเจ้าเลยเฮ็ดดี เฮ็ดใส่ใบบักอือ
เอ้า เราถึงบ่ละน้ำดัง
เข้ากันอยู่ตะล่ะ
หอม
น้ำบาดหมกมันจังบ่เหี่ยออกจากใบบักอือ
พ่อถามหาอยู่
แกงเห็ดก็มี บ้านเพิ่นบ่อึดเห็ดเนาะ
พ่อเอา ลองเบิ่งมัน
ชิมเบิ่งล่ะ
ชิมแล้วบ่
สอนกันสั่งจองเลย
หมกตอดปอดแปดแปด
โอ้
มันแปลก
แปลก บ้านบ่เฮ็ดจังซี่
เฮ็ดอย่างเนาะ บ้านเฮาหมกใส่ตอง บ้านเพิ่นหมกใส่ใบบักอือ
บ่มีแก้ว
อันนี้แปลก แปลกบ่แปลกซื่อๆ แซ่บพร้อม
ทั้งน้ำเยื่อมอยู่แล้ว
ติ โอ้
หอม
อุ้ย เมียพันนี่ ข้อยสิไปลองเฮ็ดดูแม่
เฮ็ดที่บ้าน
ใส่ใบบักอือเนาะ เฮาบ่ต้องเอาตองบัดนี้ บ่ต้องหาตองยากบัดนี้ เอาใบบักอือโลด
งามครับ แขนนั้นตันอยู่ แขนนั้นตันนี่
<laughs>